ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค พี Review นะครับ ในวันนี้เราจะมีเทคนิคนะครับ มาแนะนำหนึ่งเทคนิคนะครับ จะเรียกว่าเป็น skill ของเกมนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือ เทคนิคการกด Fakeshot นะครับ การกด Fakeshot นะครับ จะไม่ได้อยู่ในส่วนของท่าแพรวๆนะครับ คือนักเตะทุกตัวนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยคลิปนี้ผมก็จะค่อนข้างสอนละเอียดนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ครับในส่วนของการกด Fakeshot หรือหลอกยิงนะครับ คือกดง่ายมากครับ แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ หลายๆคนอาจจะเล่น PES มาก่อนนะครับ โดยการอ่าของ PES จะเป็นลักษณะของการ double touch ใช่ไหมครับ คือแตะปุ่มสองที กดปุ่มยิงแตะปุ่มสองที แต่ในของ COF นะครับ การ Fakeshot นะครับ จะคล้ายๆของในพวกเกม พี เอส สี่ พี เอส สาม พี เอส สอง อะไรประมาณนี้ครับ ใน Winning ในที่ว่าเราเล่นเกมเพย์กันนะครับ คือการกด Fakeshot ของเกม COF นะครับ ลักษณะคือกดปุ่มยิงประตูนะครับ แล้วกดใบเบิกทางหรือการส่งนะครับ แต่ทีนี้ว่ามันจะมีเทคนิคในการกดนะครับ คือว่าเราจะต้อง ช่องว่างนะครับ ต้องมีช่องว่างระหว่าง นักเตะของเรานะครับ กับลูกบอลนะครับ ในการกดจะมีเป็นลักษณะที่ว่า ห่างจากเท้านะครับ แต่จังหวะที่แตะบอลห่างจากเท้านะครับ เรากดปุ่มยิงประตูค้างนะครับ แล้วกดใบเบิกทาง แล้วเราบังคับทิศทางนะครับ เราก็จะสามารถ เล่นลูก Fakeshot ได้นะครับ ครับ ในส่วนของประโยชน์ของลูก Fakeshot นะครับ ลูก Fakeshot นะครับ เราสามารถใช้ล็อกนะครับ เวลาดวลตัวตัวกับผู้รักษาประตูก็ได้นะครับ หลุดไปแล้วเราล็อก หรือว่าจังหวะที่เรา cross นะครับ เราลากกดกระชากยาวครับ แล้วก็กด Fakeshot อย่างที่ผมบอกนะครับ กดปุ่มยิงประตูค้างนะครับ แล้วกดใบเบิกทาง แล้วก็บังคับทิศทางนะครับ บางทีนะครับ บางจังหวะกองหลังที่ว่า skill ไม่ดีนะครับ หรือว่าค่า stat ไม่ดีนะครับ ก็อาจจะหลงได้นะครับ คือลูก Fakeshot นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้นะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสในการทำประตูนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นนะครับ จากลูก Fakeshot นะครับ ตรงส่วนนี้สามารถ นำไปต่อยอดในการทำประตูนะครับ การ cross บอลเข้าไป หรือแม้แต่ว่า ถ้าเครื่องเราไม่ lag นะครับ เราก็สามารถใช้หลอกคู่ต่อสู้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ผมจะทำวิดีโอนะครับ เป็นคลิป สั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ